สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะก็
คุยลงยาวๆค่ะ
ก็เก็บกินเลยค่ะ
ใส่ขากล่องก่อนแป๊บหนึ่ง
ยายก็คูลงยาวๆเหมือนกัน
ยานได้ลื่นกันเว้ย
โอ๊ย
อืม
นี่แค่นี้มันจะอยากอยู่บ่เฮ้ย
เอาหักเลย
กินข้าวเที่ยงค่ะ
นี่เลย
นี่
อ๋อหมู
กับข้าวเที่ยง
น่ะแม่
มีปลาทูมีไข่มี
แม่
แหนม
เราเพิ่งกินดูวัว กินอิ่มแล้ว ตา ลืมตาไม่ขึ้นแล้ววัว
เดี๋ยวหัวปลาลำไผ่ก็บ่ได้กินคือกัน
เอออืม
หัวที่สอง
อืม
ไม่หยังอ่ะ โอ๊ย
อืม มาค่ะกินข้าว
มันคือคืนอย่างนี้ค่ะ
เป็นกระปู
กินกระปู
เป็นกระปูเอ มันบ่หอม ตามธรรมดาอย่างนี้ก็หอม
มีอะไรบ้างก๋วยเจ๋งกินข้าว
มันเข้ากับสีให้อาวุธ
<laughs> กินข้าวกับขีปนาวุธมันวะอะไรคือขีปนาวุธ
ไม่รู้
เบ้ย
ข้าวกับตำมะหุง แหนมปลาทู
กินข้าวกับตำมะฮุง
แล้วก็คนทอดไข่
โอ้ลืม
เป็น
ลืม
เป็นหยัง
ดีด้วยไม่ประจับหน้าผาก
<laughs>
<laughs> เบิ่งแม่สิดีลูกแม่สิปกป้องลูกเอง
โอ้ย น้องก็อยู่แห่ไม่เท่าอ่ะ
มาเบิ่งตี
ใครมาเกาะอยู่ที่ตกปัง
แม่มันจับเจ้า
วัน จับปะ
มองมอง แมงวันมันจับปากก็เจ๋งนะ อย่าอย่าสุเฮ็ดวันพืชออกมาเด้
เฮ้ยสีแห้งๆคนนี้เนาะ
เอาเฮาสลัดเนาะ
ปกตินะ
เฮาต้องไปซื้อมุ้งมาเด้นี่
อืม
แล้วแต่เข้าในเมืองนะ พอพอพอขี้ฝุ่นมาเข้า
มุ่งไม่อยู่เลย
อืมเฮากับกางมุ้งกินข้าวจะเป็นหยัง <laughs> สำบาย
มันคือแมงวัน
สบาย อันนี้ ส้มตำซื้อมาค่ะ
แม่ขึ้นต่ำเอง
ยายไม่ซื้อไม่จำ
มันมีบ่หุง
มีอยู่เลย
ต่ำเมื่อกินนะ
เอ้าก็นี่ดิ
ซื้อตั้งยี่สิบบาท
อืม
มันตึงกู
อ่ะ ตำบักหุ่งกับบ่แซ่บอ่ะ
มันการกินรสชาติมันก็แซ่บอยู่มันกินเลยนะ
อืมกินปลาแดก
อืมกินไปเลยกิน
ไปเก็บผักเน่าไปครับ
เสื้อแม่กิน
เดี๋ยวไปเก็บผักเน่าไปลูก ไป
ต้นเงาก็เป็นตะเกียบไปเลย
ถามมาแบบต้นเลยว่าจะเห็นเลยเลยเอา
ไป เร็วๆลูก
อ๋อ
ขาวพ่นๆลูกของแม่ไปเก็บผักขาให้แม่แน่ตัว
แม่เหรอแม่แพงอายบ่
แพงนะ
เออค่ะแม่มีแพงแม่ก็มีเสือแล้วลูก
แม่ไม่แพงอาย
ลูกน่ะแพงแม่อยู่บ่ รักแม่หรือเปล่าถ้ารักแม่ไป
ก็แม่ก็แม่แพงลูกกันนะจังใส่ไปเขาจัง
แม่แม่รักลูกเปล่า แม่รักลูกแม่ต้องไปเก็บผักอะ
แม่ แม่แม่ก็รักลูกไงแม่ถึงใช้ให้ลูกไปเก็บเดี๋ยวลูกโตขึ้นไม่รู้จักนะอะไรคือผักเนา
เออ เออ
เอออันนี้แหละเขาเรียกว่า จะได้ไม่ไม่กลายเป็นพ่อแม่รังแกฉัน
พ่อแม่รังแก
ก็เจ๋งรักแม่หรือเปล่า
รักก็ถึงรักก็ถึงรักไงให้แม่มาเก็บ
ไปนั่นมีด จักสามหยอดก็พอ
ไม่เท่าจะแพงคนหรอ
บ่แพงไหม
ไม่เนี่ยไม่เท่าจะแพงบักเก่งอยู่บ่
บ่แพง
ผมแพงบักเก่งแล้วไปเก็บแทนมัน
อืมบ่แพงน่ะจะแพงกันยังบ่
เอ้าก็แพงไม่เท่าแล้วยังไปซื้อตำหุ่งมาเฮิรนนะเจ๋ง
อยู่ผู้เดียวอยู่อยู่ฮะ
เนาะ
เออกินเห็นเบิดแต่แม่ว่าแพงบ่แพง
แบบจะเจาะแบบนั้นเลย
อันจอกแพงถึงมันก็เบิดเท่านั้นน่ะแม่เฒ่าสิกินเบิดก่อน
เราไม่น่าจะกินเบิร์ด
คอยหูจักอยู่ว่ามันแนวเลิกกับมันมีเบิดแน่นอน
สามคนเรากินก็มีเบิร์ดต้องกินไม่บ่ายสองบ่ายสามแม่ยังปกติกินได้
กินเบิดมือก็มีเบิดเนี่ย กินพอปานแมวดกมา
เอาไม่ดู
อืมคือหัง
อืม งาตีสหันไหมลูกไหลอ่ะ
ตีไหม
งานถึกให้แล้วนึง
ไม่ตีพ่อตายเลย
ไปไปเก็บผักเน่าไป นะมี่
เก็บมาไหล
สามยอด มากินกับตำหุ่ง
สามอย่างตะแก่นี่ยังเอาเดี๋ยวไปอีก
สามยอดสามคน คนละยอด
กินคนละยอด
แม่ไปเก็บได้ปะ
มีลูกแม่แม่เบิ่งกล้องแม่ซื้อ
ไปไป
เสื้อมีด
ๆเดี๋ยวข้างไม่เท่าอ่ะ
อันนี้โอ้โหมัวอ้วง
แม่ เก้านาทีนะ
หึ
นี่ต่อไว้ว่า
พูน ตัวตัวแม่ได้เออ
อืม ดีใจมาก
เออดีจ้ะ
ขนาดแม่ไปเบิ่งเมื่อกี้เนี่ยแม่ยังเจอ
<laughs> หน้ากากทักซิโดข้าจะลงทันเธอเอง
หัวจิ้งหรีด
โอ้ยมันจะกินอยู่บ่
มันยังไปไม่ถึงไหนเลย
มีดเข้า
บากัดเอาลูกเอ้ย
นี่ปะ เอาเป้าค่อยหน่อยแม่ อ่ะแม่ไม่แพ้งานแม่มีดอกไม้
ฮะ
ก็ได้ลูกไผสิแพงมันก็สู้เขางามมากอันนี้ยังก็ <laughs> สู้เขางาบางนะ
เอาปักเก้ามันมีได้มา
บุยเดียวมันไม่ได้เฮ็ดเลย ไปสอนเห็นนะ
ตัดมาเร็วๆลูก
ที่นี่ทำนี้บ่
เออ เอาสีใหญ่ๆพ่อกินนะลูก
ฮะ
ผูกผูกผูกอยู่มองต้นแค่นะลูก
คันเอาทำนั่นเขาถือว่าเป็นหน้าแข็ง
อืม
ทำนี้บ่
อยู่มองเคอต้นแค่ เออ ตัดนะเบอร์ซีอ่อนๆ อ่อนแมงบ่สำคัญ มันอ่อนโพด
แต่ถ้าบ่มื่นตาเขาเอาอันนั้นนั่นเว้าไปได้ได้แข็งนั่นแหละ <laughs> เขาเก็บมากินอยู่นั่นดิ
เห็นอยู่บ่ยูติ๊กต็อกนะเขาทอด ทอดชะไอทอดไข่ใส่ชะอมน่ะ เออ มาประมาณนั้น
เพื่อกันงานกูอยากวิทยาสร้างเลย
เพราะว่ามาซะสันจริงเลย ฮอดละแปดนาที มามามา ตัดมา
เดี๋ยวคลิปก็บ่ได้ดอกว่ามัน
เออสิเอาคลิปก็ขับกับบ่ได้ดอกลูกก็ได้
ได้แล้ว
ห่วยไหน ไหนยอดชะอม ยอดผักขาพุ่น นี่นะคะ ก็จะกินแล้ว
กินกินจะอิ่มแล้ว
เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะก๋วยเจ๋ง ผืนเบ้ย
เออ
<laughs>